สวัสดีท่านผู้ชมช่องวิถีคนสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะ เป็นเย็นของวันที่ ห้า เมษายน สองพันหกสิบเจ็ด เพื่อนๆ ฝูงควายเดินมาถึง หน้าหมู่บ้านแล้วตอนนี้ ฝูงควายเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วเนาะ นี่ควายแม่ลูกเพื่อน ตัวเล็กนะตัวนี้ เดินมาถึงตรงหน้าบ้านเนาะ ตัวใหญ่มาก อ้วนมากเลยตัวนี้ โอ้โห เจ้าของอยู่ตรงไหนเนาะ ควายเดินมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อน เสียงดังนิดนึงเนาะ บรรยากาศตรง หน้าหมู่บ้าน เสียงจะดังนิดนึง เสียงมาจากหมู่บ้าน พิกัดตรงนี้ก็เป็นบ้านหัวตะพานเพื่อนตำบลพิรามเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อน มาชมบรรยากาศฝูงควายเดินกินหญ้า เดินมาจากทุ่งนา ไกลมากเพื่อนเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วตอนนี้ มาหยุดกินหญ้าตรงหน้าหมู่บ้านตรงนี้เนาะ เยอะมากเลยเพื่อนหลายตัวมาก โอ้ เดินมา ถึงตั้งแต่สี่โมงแล้วเพื่อน มาหยุดกินหญ้าตรงนี้เนาะ กินใบไม้ นู้นเพื่อนมองไปเห็นกินใบไม้อยู่ เห็นแต่ฝูงควายเพื่อนเยอะมาก โอ้โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ เดินกินหญ้าตรงหน้าหมู่บ้านแล้วเพื่อนตรงนี้ ตอนช่วงเย็นๆเนาะเพื่อน เขาจะมาหยุดกินหญ้าตรงนี้ก่อนก่อนจะเข้าคอกเนาะ เขาจะมาหยุดกินหญ้าตอนเย็นก่อนประมาณห้าโมงกว่าๆเขาเริ่มเดินเข้าคอกเนาะนี่เริ่มเดินไปแล้วเพื่อน เริ่มเดินไปแล้วเริ่มเดินไปแล้ว เดินกลับไปแล้วหนูเดินเดินฝั่งฝั่งนู้นแล้ว คอกก็จะอยู่ตรงใกล้ๆบ้านเนาะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคอกอยู่ใกล้บ้านเพื่อนแต่ควายกลุ่มนี้คอกเขาจะอยู่ใกล้บ้านเนาะ ส่วนมากจะอยู่กลางทุ่งนาเพื่อนชาวบ้านจะทำคอกไว้กลางทุ่งนาส่วนมาก แต่ควายกลุ่มนี้ก็ คอกจะอยู่ในหมู่บ้านเนาะ นี่ เยอะมากเลยเพื่อน เมื่อเช้าภาพไม่ชัดเลยเพื่อน บรรยากาศมืดๆนิดหนึ่งตอนเช้า อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นเนาะ เรามาเก็บบรรยากาศช่วงเย็น มาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ชมตอนเย็นเนาะ ภาพบรรยากาศฝูงควายฝูงใหญ่เพื่อน หยุดกินหญ้าตรงหน้าหมู่บ้าน ยังไม่ได้ทำกับข้าวตอนเย็นเนาะ เห็นควายมาก็เลยรีบมาเก็บบรรยากาศตอนเย็นก่อน ก่อนจะทำกับข้าวเย็นเนาะ เสียงดังมากเลยจากหมู่บ้านเพื่อน ควายไม่ตื่นหรอกเพื่อนเขาคุ้นเคยกับ กับบรรยากาศแบบนี้เนาะ โคลนยังติดมาเต็มตัวเลยตอนนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำเพื่อนมีแต่โคลนเนาะ ควายก็นอนแช่โคลน กลิ้งไปกลิ้งมาก็เลอะตัวหมด นี่แห้งแล้วแห้งติดแล้วเพื่อนไม่เป็นไรเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็เป็นแบบนี้แหละ ตัวเขาก็จะติดโคลนติดดินมาบ้าง ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวให้เขากินหญ้าตรงนี้ก่อน สักพักหนึ่งแล้วค่อยเข้าคอกเพื่อน ตอนที่ยังไม่เข้าคอกเนาะ กำลังอากาศเย็นๆอยู่ หยุดกินหญ้าตรงนี้ก่อน <laughs> ตัวนั้นเพื่อนๆเต็มเลยโคลนเต็มตัวเลย แห้งแล้วเนาะ แห้งหมดแล้วแห้งติดตัวไปแล้ว เดี๋ยววันหลังก็ไปกลิ้งอีก ตอนกลางวันจะร้อนเพื่อน เขาต้องนอน แช่โคลนเนาะ คลายร้อนบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำเพื่อนกว่าจะเดินเขากว่าจะเดินมาถึงบ้านเนาะไกลเหมือนกันเนาะ เขาก็จำเป็นต้อง กลิ้งโคลนบ้างอะไรบ้าง ให้เย็นลงนิดนึง เพราะว่ากว่าเขาจะเดินมาถึงบ้าน ประมาณ สองสาม กิโลเหมือนกันนั่นเพื่อน อย่างน้อย สองสาม กิโลนะเดิน บางวันก็เดินไกลกว่านั้นเพื่อน ห้ากิโลหกกิโลเหมือนกันเดิน ห่างจากบ้านเนาะทุ่งนาแถวนี้จะกว้างมาก เขาเห็นโคลนตรงไหนก็ต้องนอนแช่โคลนก่อน เพราะว่าแดดร้อนเพื่อนกว่าจะมาถึงหมู่บ้าน กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนาะ ก็ไกลเหมือนกันเนาะ ลูกควายตัวนั้นกินอะไรหนูข้างๆรั้วตรงนู้น ข้างต้นมะพร้าว <laughs> โอ้ มีหลายกลุ่มหลายฝูงเพื่อนตรงนี้ วัวก็เข้าคอกไปแล้วบางบางบางกลุ่มบางบางบางของบางเจ้าก็เข้าคอกไปแล้ววัว เหลือแต่ควายกลุ่มนี้ยังไม่เข้าน้องเพื่อน คอกจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลย ต้องรีบเข้าเท่าไหร่เพื่อนให้กินตรงนี้ก่อน ไม่ต้องรีบเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆเนาะให้กินแถวๆนี้ก่อนบ้านอยู่ใกล้ทุ่งนานี่แหละ คอกก็อยู่ใกล้ๆทุ่งนา เดี๋ยวเขากินเสร็จเขา เขากินเสร็จเขาก็เดินไปหาคอกเองแหละเพื่อน ตอนเช้าเขาแค่เปิดคอกมาเขาก็จะเดินออกไปจากคอกเองเนาะ ชาวบ้านแค่เดินตามไปดูว่าเขาไปถึงไหนแล้วแค่นั้นแหละ ส่วนมากก็ไม่ต้องดูนะเพื่อน ช่วงนี้ปล่อยให้เขากินหญ้าเองตามธรรมชาติได้เลย ไม่ต้องไปดูเขาดูแค่ว่ากลางวันเขาเดินตรงถึงตรงไหนบ้าง ได้กินน้ำของกลางวันไหม หาน้ำเจอไหมตอนกลางวัน ไปแอบดูเขาบ้าง บาง ทุกๆวันเจ้าของก็จะไปแอบดูตอนกลางวันเนาะ ดูว่าเขาได้กินน้ำหรือเปล่าตอนกลางวัน ถ่ายไม่ชัดยังไงก็ขออภัยเด้อเพื่อนๆ เรามือมือข้างเดียวมือข้างเดียวถือของด้วยเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน มาเห็นฝูงควายตรงนี้พอดีก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูก่อน ถ่ายคลิปก่อนเนาะก่อนจะกลับบ้าน มือหนักอยู่ตอนนี้ยืนถือของหนักอยู่ข้างหนึ่งเนาะ ใช้มือข้างเดียวตอนนี้ <laughs> อาจจะพรุงพรังนิดหนึ่งหนักนิดหนึ่ง ควายตัวตัวอ้วนตัวนี้ตัวใหญ่มาก นอนแช่โคลนจนโคลนเต็มตัวเลยเพื่อน ธรรมชาติเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้าเนาะช่วงหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปไปบ้านก่อนเด้อเพื่อน โอ้ยอย่าไปกินอันนั้นเด้อ <laughs> ขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะไปทำกับข้าวก่อน ยังไม่ได้ทำกับข้าวเย็นเลยตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วเกือบหกโมงแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะเพื่อน คลิปของเราช่องของเราก็นำเสนอบรรยากาศ ธรรมชาติเนาะ การใช้ชีวิตของชาวบ้าน แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน นำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอนเย็นเนาะ